มา ขอหอมหน่อยนะนี่ขอหอมหน่อยนะหอมนิดเดียวนะนิดเดียว นี่นี่ข้างนี้นิดเดียวนิดเดียวขอหอมแก้มหน่อยได้ไหม ข้างไหนก็ได้นิดเดียวนิดเดียวขอหอมหน่อยนะขอหอมหน่อยนะ นิดเดียวนะ ขอหอมหน่อยขอหอมหน่อย แน่แน่ ขอหอมขอหอมหน่อยขอหอมหน่อยข้างนี้ก็ได้ ข้างนี้ก็ได้ข้างนี้ก็ได้ข้างนี้ก็ได้ นิดเดียว <laughs> ขอขอหอมนิดเดียวนะหอมนิดเดียว ให้มันชื่นใจเลี้ยงมาทั้งวันแล้ว หอมนิดเดียวขอหอมแก้มข้างไหนก็ได้ข้างไหนก็ได้ขอหอมหน่อยได้ไหม ฮะขอหอมหน่อยได้ไหมขอหอมหน่อยได้ไหมข้างไหนก็ได้ฮะข้างไหนก็ได้มึงจุ๊บเหม่งจุ๊บเหม่ง <laughs> มันห่วงอะไรขนาดนั้นนะ อ่ะฮะมันห่วงอะไรขอหอมแก้มขอหอมแก้ม ขอหอมแก้มหอมแก้ม หอมแก้มหอมแก้ม หอมแก้มหอมแก้มหอมแก้มหน่อยได้ไหม ขอหอมแก้มหน่อยได้ไหมข้างหนึ่งก็ได้ฮะได้ไหม นี่ไงได้แล้ว อะไรวะ อะไรวะ ขอหอมแก้มหน่อยนะ ขอหอมแก้มหน่อยนะ อุ้ยเจ็บจะยิก ขอหอมแก้มหน่อยนะขอหอมแก้มไหม หอมนี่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  หอมนี่หอมนี่นี่ หอมตรงไหนหอมตรงไหนได้ โอ้ยเจ็บ ป๊าป๊าเจ็บ อืมป๊าป๊าเจ็บครับ อืมมันเขี้ยว เฮ้ยขอหอมหน่อยนะขอหอมหน่อยง่วงนอนแล้วเหรอตาปือฮะง่วงนอนเหรอ นี่ไงหอมแล้วหอมแล้วหอมแล้ว หอมแล้วหอมแล้ว หอมแล้วหอมแล้วหอมแล้ว หอมเมง หอมแล้ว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  หอมแล้วหอมแล้วหอมแล้ว นะ หอมนิดหอมหน่อยนะเป็นไรวะหอมนิดเดียวไม่ได้หอมเยอะเลยฮะหอมนิดเดียวไป นอน สามโมงกว่าแล้วลูก นี่ปิดกล้องก่อน